สวัสดีค่ะทุกๆคน อันนี้เป็นคลิปวิดีโออ่า อ่าวังวินเซอร์พระราชินีอลิซาเบธที่สองของประเทศอังกฤษนะคะ อันเนี้ยนับเคยมาครั้งหนึ่งแล้วตอนคริสต์มาสครั้งที่แล้วที่นับมาเนาะแต่นับเข้ามาข้างในไม่ได้ทุกคนเพราะว่าแฟนนับเขา อ่า ไม่มีคิวคือมันเต็มเพราะแฟนนับเขาไม่รู้ว่านับอยากมาเขาก็เลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จองเนาะเขาก็เลยไม่ได้จองก็เลยเต็มค่ะเต็มก็เลยไม่มีคิวเต็มทุกวันเลยก็เลยแบบว่าไม่ได้เข้ามาเนาะพอดีวันนี้นับมารอบสองก็เลย ได้มา วังอันนี้คือบริเวณรอบๆที่เข้ามาแล้วก็ยังไม่ถึงเขตวังนะคะเป็นเป็นทางเดินที่จะเดินเข้าไป ในวังเนาะ เนี่ยค่ะ โอ้โหวังคือใหญ่มากแล้วก็ แข็งแรงมากทุกคนนับก็เพิ่งเคยเห็นนะตื่นตาตื่นใจมากเลย เพราะว่า เป็นเป็นเป็นเมืองหนาวเนาะวังของท่านก็จะแบบเป็นปูนเนี่ยทุกคนคือทุกคือต้องเป็นปูนเป็นทุกอย่างแน่นหนาเนาะ อันนี้ นับก็ นี่ค่ะกำลังจะเข้าไปแล้ว เข้าไปน่าจะเข้าไปข้างในไม่ได้หรือเปล่าหรือยังไง น่าจะดูได้แต่บริเวณรอบนอกน่าจะเข้าข้างในไม่ได้หรือเปล่าก็เห็นคนเดิน ถ้าอันไหนที่ นับถ่ายไม่สะดวกนับก็จะ ไม่ได้ถ่ายนะทุกคนเพราะว่า คนเยอะเนาะ อาจจะได้คลิปวิดีโอที่ไม่ได้ สมบูรณ์แบบสักเท่าไหร่เนาะนับก็จะพยายามโชว์ ให้เห็นให้มากๆเนาะเพราะว่าอย่างว่าแหละคนเยอะ ก็ไม่ได้สะดวกสักเท่าไหร่นับก็จะพยายาม โชว์ให้มากที่สุดเลยทุกๆคน ตอนนี้นับก็ได้เดินเข้ามาด้านในนะคะเดิน เดินเข้ามาเรื่อยๆเดินชมเข้ามาเรื่อยๆนะคะทุกคน สวยมากเลยค่ะอันนี้เป็นเป็นตรงเหมือนน่าจะเป็น นับก็ไม่รู้เหมือนกันนะนับฟังภาษาอังกฤษไม่ออกแล้วก็อ่านป้ายไม่ออกเนาะนี่ค่ะข้างในใหญ่มากมากเลยค่ะด้านในแต่ว่า น่าจะเข้าไม่ได้นะคะ น่าจะเป็นที่บรรทมของท่านหรือเปล่านับก็ไม่มั่นใจเนาะน่าจะเป็นที่พักของท่านหรือเปล่าตรงตรงกลางที่เป็นด้านในเนาะเป็นเหมือนเจดีย์อะไรสักอย่างอยู่ด้านในเพราะว่าด้านในนั้นไม่อนุญาตให้เข้าไปเนาะ แล้วก็ด้านด้านในมีมีด้านในห้องมีอะไรเหมือนกันนะทุกคนแต่ว่า อุ้ยดอกดอกอันนี้สวยมากเลยอะ่ะเคยเห็นสวยมากเลยทุกคน คือข้างในคือไม่สามารถถ่ายทำคลิปวิดีโอได้เนาะนับก็ถ่ายได้แต่ข้างนอกเนาะมาให้ทุกคนชมเนาะ ก็อย่างที่นับบอกเนาะอันไหนที่นับข้ามๆไปได้คลิปสวยมั่งไม่สวยมั่งก็อย่าว่ากันนะคะเพราะว่าคนเยอะเนาะเราก็หลีกเลี่ยงที่จะแบบว่าไม่เห็นคนเนาะ นี่ค่ะ นี่นับก็เดินมาเรื่อยๆ บริเวณรอบๆ อันนี้คือเข้ามาในเขตพระราชวังแล้ว แต่ว่า นับก็จะถ่ายทำได้แค่ด้านนอกแล้วก็เป็นเขตพระราชวังนะทุกคน เพราะว่าด้านในไม่อนุญาตให้ถ่ายทำคลิปวิดีโอนะทุกคนเนาะ ก็จะประมาณนี้ทุกคน อุ้ยทหารหนุ่ม <laughs> นี่ค่ะทุกคน <laughs> มีอย่างนี้ด้วย <laughs> นี่ค่ะ ทุกคน ไอ้ที่ตรงที่มีคนเยอะๆนับก็จะแวบๆแวมๆนะทุกคน แวบๆแวมๆไม่สามารถที่จะ ไม่อยากถ่ายไม่ได้เนาะ บริเวณพระราชวังทุกคน นับก็กำลังจะเดินรอบๆ ก็คือ เดี๋ยวนับต้อง ไม่รู้เหมือนกันต้องถามแฟนเห็น แต่ว่าก่อนที่จะเข้ามาเห็น เจ้าหน้าที่บอกอยู่นะคะว่า เออข้างในอาจจะได้เข้า มีมีมีให้เข้าด้านในได้ แต่ว่าไม่สามารถถ่ายทำคลิปวิดีโอได้นะทุกคนเนาะ นี่ค่ะ นับก็เดินมา นับชอบมากเลยค่ะเจตรงตรงเจดีย์เนี่ยสวยมากเลย นับก็ถ่ายเน้นตรงนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ คนไม่สามารถเข้าไปได้เนาะก็เลยทำให้นับสะดวกที่จะ มันก็เลยทำให้นับสะดวกที่จะถ่ายตรงนี้มากเลยทุกคนนี่ค่ะ นี่ค่ะ ต้องต้องรีบเดินเพราะเดี๋ยวคนอื่นเขาก็จะถ่ายรูปเหมือนกัน นี่ค่ะ ด้านล่าง ด้านล่างทุกคน ด้านล่างของเจดีย์ที่เรามองเห็นเนาะ เนี่ยค่ะ สวยมากเลยทุกคน โอ้โอ้ แฟนบอกว่า ทหารอ๋อ นี่ค่ะ ก็จะเดินอย่างนี้นะคะ <laughs> เดินตรงเลยนะคะ เดินตรวจแต่ก็จะเดินตรงเลยนะคะ นั่นทหารอีก ทหารองครักษ์นั่นเจอที่ เสื้อสีดำคอแดงๆนั่นก็ทหารค่ะ อือหือ นี่ค่ะ บริเวณรอบๆกว้างใหญ่มากเลยเดินหอบเลยนะทุกคน อย่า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 แฟนเรียกไปทางโน้น เดี๋ยวไปดูทางโน้นกันเนาะทุกคนเนาะ ว่าคืออะไร อ๋อ น่าจะเป็นเหมือน เหมือนมองลงไปข้างล่างเป็นเหมือนจุดชมวิวมองลงไปข้างล่างนะทุกคน นี่ค่ะอ๋อเหมือนเหมือนถ้าเป็นบ้านของคนทั่วไปก็ นอกระเบียงแบบ คือด้านนอกอะค่ะด้านนอกมองเข้ามาด้านในก็จะเห็น ตัววังนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นเป็นรอบนอกแต่อยู่ด้านบนนะคะ รอบนอกแต่ว่าอยู่
Cannon there. The big cannon.
เยอะ
Gun. Big gun.
อ๋อ แฟนบอกว่า ปืนใหญ่ อืม นี่ค่ะ บริเวณรอบนอก นั่นแหละค่ะ เห็นท้ายๆแวบๆไหมค่ะ ปืนใหญ่ นี่ค่ะ บริเวณรอบนอก บริเวณรอบนอก อันนี้ก็คือเป็นเป็นเหมือนถนนเดินรอบรอบรอบวังแต่คืออยู่เขตวังนะคะ อยู่ด้านบนนะคะ เพราะว่าวังนี่อยู่ด้านบนนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆส่องลงไปดูข้างล่าง อันนี้ข้างล่างก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน นี่ค่ะ คืออยู่สูงมากนะคะ เหมือนเป็นเป็นเขาอะค่ะ ทุกคนเหมือนเป็นเขา นี่มองลงไปก็จะเป็นบ้านเรือนของประชาชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ด้านล่าง แต่คือวังนี่อยู่ด้านบนนะคะ ทุกคน มองลงไปก็ ลึกอยู่ ถ้าเป็นตึกก็ความสูงอยู่ที่น่าจะประมาณสี่หรือห้าชั้นได้อยู่เนาะทุกคนเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่คือบริเวณรอบๆเนาะ เมื่อสักครู่นี้นับก็ได้เข้าไปเที่ยวชมข้างในมานะคะ ปราสาทตรงนี้ที่เป็นที่ที่นับบอกตั้งแต่ทีแรก อันนี้ห้ามอันนี้ห้ามเข้านะคะ อันนี้เข้าไม่ได้นะ อันนี้ก็คือ เนี่ยค่ะ นี่คือเป็นเขตเขตด้านในที่ที่ห้ามเข้าก็มีนะคะ ก็คือด้านนี้นะคะที่ห้ามเข้า แต่เมื่อสักครู่นับเข้าไปชมอ่าอ่า ด้านในตรงตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงตรงปราสาทปราสาทอ่าอันเนี้ยสามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ แต่ไม่สามารถถ่ายรูปได้นะคะ ทุกคนสวยมากเลยทุกคนสวยอลังการแบบสวยมากๆเลยทุกคน อันนี้คือเขตเขต คือมีอ่าเป็นเป็นด้านในนะทุกคนแต่ว่าจะมีเขตที่ห้ามเข้าก็มี เพราะว่าเหมือนกับพระมหากษัตริย์องค์ปัจจุบัน ท่านก็ยัง พระมหากษัตริย์อ่าองค์ปัจจุบันท่านก็ยังแบบมาบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ท่านก็จะแบบไปมาระหว่างอ่าบิคกิงแฮมพาเลซกับอ่าวินเซอร์นะคะ อันนี้พระราชวังวินเซอร์นะคะ อันนี้คือด้านใน ปราสาทอันนี้นะคะที่นับเข้าไปชมมาเมื่อสักครู่นะคะ แต่ไม่สามารถเก็บภาพออกมาได้นะคะ ทุกคนเพราะว่าไม่สามารถถ่ายภาพได้แม้แต่ถ่ายภาพก็ถ่ายไม่ได้ แต่ว่าคลิปวิดีโอด้านนอกอ่ะคือสามารถถ่ายได้คือถ่ายได้ด้านนอก รูปก็ถ่ายได้ด้านนอก แต่ข้างในสวยมากแบบทุกๆคน ถ้าใครได้มาประเทศอังกฤษเนาะก็พระราชวังวินเซอร์เป็นอีก เป็นอีกที่หนึ่งเนาะที่เป็นแบบว่าน่าเที่ยวน่าชมมากทุกคนสวยมากเลยด้านใน แล้วก็อุ่นมากแต่ด้านนอกคือหนาวค่ะทุกคน ด้านนอกนี่คือหนาวเนาะ ก็ เอ่อนับก็จะจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ แล้วก็พบกันใหม่ คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ